สดุดีบทที่150กล่าวว่าสรรเสริญพระยาเวจงสรรเสริญพระเจ้าในสถานมัสการของพระองค์จงสันเสริญพระองค์ในเฟิร์นฟ้าอันอนุภาพของพระองค์จงสันเสริญพระองค์เพราะกิจการอันทรงอนุภาพของพระองค์จงสรรเสริญพระองค์ตามความยิ่งใหญ่ที่สุดของพระองค์ จงสรรเสริญพรองด้วยเสียงแตรจงสรรเสริญพรองคด้วยพินเขาคู่และพินใหญ่จงสรรเสริญพระองคด้วยรรมนาและการเต้นรำจงสรรเสริญพรองคด้วยเครื่องสายและปีจงสรรเสริญพรองคด้วยเสียงฉิ่งจงสรรเสริญพระองคด้วยเสียงฉาบจงให้ทุกสิ่งที่หายใจสรรเสริญพระยาเวสรรเสริญพระยาเวเอเมนไหมครับพี่น้องเอเมน i